สวัสดีค่ะ เก๋โปรโมชั่นมิตซูนะคะ เก๋อยู่กับ Xpander Cross HEV นะคะ มาพร้อมกับราคาค่าตัว เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ สีขาวมุกนะคะ เพิ่มค่าสี หนึ่งหมื่น บาท ในตัวของ Xpander Cross นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะคะ เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นิวตันเมตร ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร มาพร้อมกับโปรโมชั่น ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ หรือลูกค้าอยากจะออกรถนะคะ เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ Xpander Cross นะคะ ตัวรถมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเก๋พาไปนำชมค่ะ ด้านหน้าของเจ้า Xpander Cross นะคะ ตัวกระจังนะคะเป็นสีดำเงานะคะ พร้อมด้วยตัวอักษร HEV นะคะ โลโก้ของมิตซูนะคะ ที่เป็นโครเมียมนะคะ สวยๆ ตัดกับสีตัวรถนะคะ ได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ตัวของไฟนะคะ ก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟวิ่งกลางวันให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาแล้วนะคะ ในส่วนของตัว Cross นะคะ ตัวกันชนด้านล่างนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินตัดขลิบด้วยสีฟ้านะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ให้กับตัวรถนะคะ ตัวของ Cross นะคะ ไฟหน้านะคะ เปิดปิดให้อัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว cruise control มาให้ด้วยนะคะสำหรับ Cross คันนี้นะคะ ตัวแม็กและยางนะคะ เป็นแม็กสิบเจ็ดนะคะ ลายแม็กนะคะ เป็นโครเมียมขลิบด้วยสีเทานะคะ ตัดด้วยสีฟ้านะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ ยางนะคะ ก็ให้เป็นไซส์ยาง สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ดิสเบรกนะคะ ก็ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่ตัวกระจกนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ติดในส่วนของกันสาดให้เรียบร้อยแล้ว เบ้ารองมือกันรอยก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ในตัวของ Cross นะคะ จะเพิ่มตัวราวหลังคามาให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถนะคะ ติดแหลกหลังคาขนสัมภาระด้านบนหลังคาได้เลยนะคะ มีในส่วนของคิ้วล้อนะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ เป็นดำด้านนะคะ นี่ค่ะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวคิ้วระหว่างคิ้วล้อกับตัวล้อนะคะ มีตัวของ กาบด้านข้างนะคะ ที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัดด้วย สีดำด้านนะคะ แบบนี้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูทางด้านท้ายกันค่ะ ไฟท้ายนะคะก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามที่เป็นสปอยเลอร์นะคะ ก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ เสาอากาศนะคะก็เป็น shark fin นะคะ เป็นครีบฉลามนะคะ ตัวอักษรนะคะ Xpander Cross นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ฝั่งทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็น เอช อี วี นะคะ กันชนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดด้วยสีฟ้านะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับด้านท้ายรถนะคะ แล้วก็ในตัวของคอนะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ มาให้ด้วยนะ เบาะแถวที่สามนะคะ พับเรียบได้นะคะ ก็ลูกค้าสามารถนะคะ เก็บสัมภาระได้เพิ่มขึ้นนะคะ ในตัวคอนะคะ เป็นแบบเจ็ดที่นั่งนะคะ ก็จะไม่เหมือนตัว XFORCE นะคะ ที่เป็นห้าที่นั่งนะคะ แล้วก็ ตัวของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ เติมลมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะคะ ด้านท้าย ของตัว Xpander Cross นะคะ ห้องโดยสารของ Xpander Cross นะคะ ตัวคอนโซลนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีฟ้าออกน้ำเงินนะคะ มี ลาย Kevlar นะคะ แล้วก็ขีดด้วยโครเมียมนะคะ เพิ่มความสวยๆ แล้วก็สปอร์ตให้กับทางคอนโซลด้านหน้านะคะ จอกลางนะคะ เป็นแบบสัมผัสนะคะ เก้า นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Auto Android นะคะ แอร์ก็เป็นแบบออโต้นะคะ แยกซ้ายขวานะคะ ตัวชาร์จนะคะ สิบสอง โวลต์ มีให้ หนึ่ง จุดนะคะ แล้วก็ตัวชาร์จนะคะ ที่เป็น ยู เอส บี นะคะ ที่เป็น ยู เอส บี นะคะ มีให้อีก สอง จุดนะคะ โหมดการขับขี่นะคะ เจ็ด โหมด เบรกมือเป็นไฟฟ้านะคะ auto brake hold มีให้ แล้วก็ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ จอนะคะก็เป็น แปด นิ้วนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นหุ้มหนังนะคะ แล้วก็มี ตัวฟังก์ชันนะคะ ทั้งซ้ายและขวา แล้วก็ในตัวนี้ก็ยังมี cruise control นะคะ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี ยังมีระบบนะคะ การเข้าโค้งนะคะ เอ วาย ซี ด้วยนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็สวยๆเลยนะคะ ตรงที่เป็นปุ่มกดฟังก์ชันนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้วย ก้านนะคะ ที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ของคอนะคะ ก็จะเป็น push start นะคะ กุญแจนะคะ ให้สองดอกนะคะ กระจกมองหลังนะคะ แบบตัดลดแสงให้อัตโนมัติ มีแอร์ตอนที่สองนะคะ ให้กับ ลูกค้าทางด้านหลังด้วยนะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทานะคะ แล้วก็เป็นดำตัดด้วยสีออกน้ำเงินนะคะ ที่เหมือนกับคอนโซลนะคะ ก็เพิ่มลูกเล่นนะคะ ให้กับตัวเบาะ น่าสนใจไหมคะ กับ Xpander Cross เอช อี วี นะคะ กับโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง เจ็ดสิบสอง งวด หรือออกรถนะคะ หนึ่งห หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ในตัวของ Xpander Cross นะคะ ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เก๋ฝากเบอร์โทรไว้นะคะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ จะเป็นรุ่นไหนนะคะของมิตซูนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ